ไอ้เหี้ยของกูตกไอ้น้องที่พี่หนึ่งหนึ่งด้วยอ่ะเชิญแกงพี่มาหน่อยดิเชิญแกงพี่มาหน่อยน้องเชิญแกงพี่มาหน่อยเชี่ย ของกูตกกูสาหนึ่งหนึ่งกันอยู่แม่งมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วกูจะอาละวาดกูเอา RPG มาแล้วเอ้งเรียบร้อยน้อง น้องเก็บดิเก็บดิเออสวยอีกตัวเดี๋ยวตัวนึงเดี๋ยวตัวนึงเดี๋ยวตัวนึงมึงมานี่มึงมานี่กูหนึ่งหนึ่งกันอยู่มึงมาป่วนใช่ไหมเอ้ยไอ้ไม่ออกมาไอ้เหี้ยอะไรกระสุนกู แตกเรียบร้อยฮ่าฮ่า กูหาต่อหลุดเดี่ยวเจอกูเป้งเรียบร้อยไอ้ไก่ ไอ้ไก่เอ้ยจะมาทำพี่เหรอน้องไอ้ไก่ดูซิว่าพกอะไรมาบ้างอ่ะขอดูหน่อยนะว่าพกอะไรบ้างเอ้ยอะไรวะน่ะอุ้ยอะไรทองทองอ่ะอะไรทองทองอ่ะ ลีมิตันโอ้โห แล้วก็อะไร RPG กระสุนน้อยด่าไปเว้ยวันนี้เรายึดเมืองกับแก๊งโกแก่เหรอไม่รู้มึงแก๊งอะไรอ่ะเออเฮ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ย RPG เอ้ยไม่มี RPG เหมือนกันนะเฮ้ยโกแก่มาช่วยดิรออะไรอ่ะกูโดนน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้กระสุนมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยน้องน้องน้องเฮ้ยโกแก่มึงไปไหนอ่ะมาช่วยกูดิ เฮ้ย กูโดนทำไมน้องเข้ามาเติมช้าจังอ่ะกูโดนแล้วกูหนีไปร้านรถดีกว่าเฮ้ย น้ำยากูหมดน้ำยาวิ่งอ่ะมันมาแล้วยมทูตมาแล้วเฮ้ยกูโดนกูโดน แตกไปดิไอ้โง่ไอ้โง่มึงมาชาร์จกูเหรอมึงมาชาร์จกูเหรอไอ้โง่ RPG ฟรีว่ะของน้อง RPG ฟรีครับโอ้ยอยู่ดีก็ได้ RPG ฟรีว่ะคนดู แบบนี้เราก็ต้องย้ายเซิร์ฟดีครับมาเซิร์ฟใหม่แล้วคนดูไม่รู้คนดูมันตามมาหรือเปล่าเนี่ยไม่ชอบดัก stream นะเว้ยคนดูอ่ะกูเริ่มหมั่นไส้แล้วมึงมาว่ะจะมาดักก็มาว่ะกูไม่กลัวหรอกมึงมากูเอา RPG มาแล้วไอ้คนดูเห็นไก่ปะเห็นไก่กำลังมาปะไก่กำลังมาเว้ยไก่กำลังมาเว้ยไก่แตกไอ้โง่ไอ้โง่ เอ้า ไอ้เหี้ยมันด่ากู
แดงเล่นโหดเป็นด้วยหรอ
เอางี้มึงหนึ่งหนึ่งกูป่ะห้ามลุมมึงเอาป่ะหนึ่งหนึ่ง RPG คนดูกูเลยไม่ไหวแล้วคนดูเป็นกำลังใจกูหน่อยคนดู กูมาแล้วมาดิ เป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจพี่โอ้หัวใจเยอะด้วยเอ้ยไอ้ไก่กูไม่ได้เก่งไอ้เหี้ยแม่งมาคนเดียวก็ไม่ได้เก่งเลยนี่ว่าไอ้ไก่เอ้ยไอ้ไก่ไอ้ไก่เอ้ยเฮ้ยกูบอกว่าเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยแม่งเหลี่ยมนะเว้ยไอ้เหี้ยแม่งเหลี่ยมกูไอ้เหี้ยกูโดนเกลียดเลยอ่ะแกนี้แม่งสองแฉกชิบหายเลยกูแตกไอ้เกมเหลี่ยมมึงก็เหลี่ยมอีกเนาะมึงอ่ะ
สวยดีแดงแอดแดง จบไป
สำหรับคนที่หา item เสริมรู้ป่ะนี่อยู่เดี๋ยวพี่ทิ้งไว้หน้าช่อง
โดน
bio
ลั่นดิ